ตัวเปิดร้อนแล้ว แต้มยังอยู่ที่6-5นะครับเปลี่ยนมุมเสิร์ฟบ้างสำหรับผู้กองจี้ซ้ายเสกสรรไหลมา ตียัดตัวเกี่ยวได้ผู้กองนั่น ลากเข้าไปหัวเสาโอ้โหลูกนี้ขี่หัวเสาเกินไปนะครับมงไม่ทันนะครับมงไม่ได้ กลัวไปโดนเสานะครับ ยังเปลี่ยนเสิร์ฟอยู่นะครับ
นะครับทักทายเพื่อนสมาชิกทุกท่านครับแอดมินเพิ่งมาถึงนะครับ คนข้างนอกเสียงดังหลายกว่า
5-6นะครับ
เรามาอยู่ที่สนามสามวุฒิบางนานะครับ เป็นเหลี่ยมเสกสรรอดีตตะกร้อทีมชาติไทยนะครับ ต่อให้ ฝั่งเจ้าบ้านนะครับเป็นสุชาติ พิเทียบ่อน้ำแล้วกองหน้านะครับ 3-1 ในเหลี่ยมเสิร์ฟแปรข้ามหัวนะครับ
ที่6-5นะครับ
ทักทายเพื่อนสมาชิกที่เข้ามาติดตามทั้ง19ท่านนะครับแอดมินเพิ่งมาถึงนะครับ
จี้หน้าขวา
เอาเปิดเนื้อเอาเจ้าเสกสรรแตก
โอ้นะครับกระแทกใส่น้ำหนักไปนะครับ แต่ก็เปิดของหลังได้แต้มเป็น7-5แล้วนะครับ ห่างอยู่2แต้มนะครับ
ครับตอนนี้แต้มฝั่ง3คนนำอยู่ที่7-5นะครับ
7-5นะครับ
กองนาดกำลังจะเสิร์ฟไป โอ้ยเสิร์ฟออกนะครับ
ก็
จบจากคู่นี้นะครับเป็นเจ้าอาร์ตท่าเรือนะครับต่อค่ายกัญญาเฮา 3-1 ด้วยนะครับ
เป็นงานหนักแน่นอนเพราะว่าฝั่งนี้ก็
เอาเปิดหนึ่งเอาเปิดแตกเอาแล้วอยู่ที่เสกสรรว่าไงเอามงมาเรียบร้อย
นะครับโอ้นะครับ จะพูดมาตะกี้นี่เองนะครับว่ากองหน้านี่เกมรับเหนียวแน่นที่จะไม่ได้แล้วเสิร์ฟมาหลุดนะสำหรับทีมชาตินะครับ
6-7นะครับเอาเสิร์ฟมาเปิดหนึ่ง
บอด
ยกสองปักเข้าไปเรียบร้อย
นะครับตีเหลี่ยมดีนะครับ ตอนนี้ห่างแค่แต้มเดียวนะครับ ฝั่งนู้นก็อาร์ตท่าเรือนะครับรอคิวเตะคู่ต่อไปนะครับ ใช่นะครับอันนั้น อยู่ แต้มอยู่ที่ 7-6
ทักทายคุณเสกโลโซญี่ปุ่นชัดเจนขอบคุณมากครับเอาเปิดหนึ่ง
ไปตั้งเนต
เอายกสองอยู่ที่เจ้าเสกสรรปักเข้าไปเรียบร้อย
โอ้แล้วก็เหลี่ยมเดี่ยวข้าม
เสียงอาจจะแหบแห้งนะครับปักเมื่อคืนอยู่รามอินทรากลับมาตอนตี 4นะครับ
ตัวข้างหนึ่งบางชันอย่างนี้นะครับลากเล่น
เอาเสกเสิร์ฟเอาเสิร์ฟไม่ข้ามนะครับ
เสิร์ฟจังหวะนี้ไม่ข้ามนะครับ
เราอยู่กันที่สนามสัมภวุฒิบางนา วันอาทิตย์ที่24นะครับ
แต้ม7-6
7-6เอาเสิร์ฟไปเสกสรรเปิดหนึ่ง
ตัดโยนหน้าซ้ายข้างถนัดนะครับเสกเข้ามา
ยกสอง เอามงมาเรียบร้อย
แต้ม6-7นะครับเสกสรรโยงโป่งหลังนะ
6-7นะครับ
ซื้อเกมยกของกองนาฏ
เอายกขึ้นไปเอายกล้นเสียหายแน่นอนเสกสรรว่าไงปักเข้าไปเรียบร้อย
จังหวะนี้ ยกล้น 2 นะครับตีเสมอเรียบร้อยเป็น7
ตอนนี้แต้มเท่ากันที่7-7นะครับแต่ก็กลมๆ12 รูนะครับในเหลี่ยมเสิร์ฟแปรข้ามหัวนะครับ
ไม่แน่ไม่นอนแน่นอนนะครับ
เสกสรรอดีตตะกร้อดับเบิลทีมชาติไทยคนเดียวนะครับ
สูสีเหลือเกินนะครับ ตั้งแต่ต้นเกม
ฝั่งนี้เป็นผู้กองหน้าสุชาติตำนานหัวระเบิดพนักงาน32เรา
ยอมให้ถึงหัก
ปาเตี้ยบ่อน้ำนะครับ3คน
แต้ม 7-7นะครับเสิร์ฟโยงหลังพิชาติเปิดไม่ค่อยดี
เสกสรรเสิร์ฟมา สุชาติเปิดหัว กองหน้ายกเข้าไปสุชาติว่าไงปักเข้าไป
ยกดีนะครับ ยกอยู่ขี่หัวเน็ตนะครับ
เอาละครับ แต้มเท่ากันนะครับ3คนได้7ฝั่งเสกสรรก็ 7 7-7เอาเสิร์ฟเอาเสิร์ฟไม่ข้ามนะครับ
เท่านะครับ แล้วนะครับ กดดันเกมเสิร์ฟตัวเองหรือเปล่านะสำหรับทางของผู้กองนาฏนะครับ นี่นะครับบทบีไปนี่ก็อยู่ที่ความนิ่งนะครับความนิ่งของนักกีฬานะครับว่าการเกมนี้จะเป็นอย่างไร
สวัสดีข่าวท้าทายคุณสายันนะครับสวัสดีป๋าบัวขาวนะครับ
เกมทางนี้ไม่ต่างกันนะครับฝั่งนี้ก็
เปิดหนึ่ง
มงดีนะครับ
ยกสองอยู่ที่
ไปพี่
ปักเข้าไปเรียบร้อย
ไม่เหลือนี่นะครับถ้ายกก้อนเกมได้นี่ก็หมดสิทธิ์นะครับ ชาติหัวระเบิดนะครับขอเสิร์ฟบ้างนะครับ ขอยังอยู่ที่7-7นะครับ
7-7นะครับเอาเสิร์ฟไป
เสิร์ฟไปลูกนี้ง่ายนะครับเสกสรร
เสกสรรเปิดหัว ยกขึ้นมาเสกสรรว่าไงเอามง
เข้ามาขี่หัวเนตีเกี่ยวรองเท้าได้ผู้กองฟาดเข้าไปลูกนี้ล้นนะครับเสกสรรชุดเข้ามาสอง
เอายังได้อยู่เอายกล้นไปอีก ปักเข้าไป โอ้โห
โอ้โห
ยกล้นนี่โดนทำโทษแน่นอนนะครับ
เกี่ยวได้แต่ว่า ยกไม่เข้านะครับ แต้มยังอยู่ที่7-7นะครับ
วันนี้ถือว่าคนเยอะครับที่สนามสัมภวุฒินะครับ
เสกสรรนะครับเสิร์ฟที่ซ้ายพี่จุฑานะเปิด
เอาเปิดหนึ่ง ยกสองสุชาติว่าไงปักเข้าไปโอ้
ลองไหลลูกนี้ สึกว่าห่างนิดนึงแต่ตีเหลี่ยมด
โหลงเส้นด้วย
ี นะครับ นี่นะจังหวะการแก้เกมของพี่สุชาตินี่แก้ดีนะครับ ส่วนมากนี่แกจะตีไปฝั่งไม่ถนัดของเสกสรรทับทองนะครับ แล้วก็สุดด้วยนะครับได้แค่ดี
แต้มเท่ากันนะครับ7-7นะครับแต่ก็กลมๆ12 ลูเกม12นะครับ
แต้ม7-7นะครับ
เอาเสิร์ฟไปเสกสรรเปิดหนึ่ง
ไปลูกนี้เข้าหน้าขวา
ยกสองเสกสรรว่าไงปักเข้าไปเรียบร้อยดี
ตีมาดี ยังยื้อได้นะครับสกอร์ตอนนี้
ทักทายทั้ง50ท่านนะครับเราอยู่ในเพจตะกร้อไฮไลท์มันๆนะครับอยู่ที่สนามป๋าพลคนเดิมหรือสนามสัมภวุฒิบางนา
เหลี่ยมอย่างนี้นะครับก็ไม่
อยู่เยื้องกับไปรษณีย์บางนาครับเพื่อนสมาชิกที่ชื่นชอบเกม ชิงเงินรางวัลมาได้นะครับทุกวันเสาร์อาทิตย์นะครับ
นะเสิร์ฟที่มานะครับพี่เตี้ยบ่อน้ำนะเปิดหัว
เอายกเข้าไปเอาสุชาติว่าไงเอามงไปเปิดหนึ่ง
กองไหลไปไหนนะครับหัวเสา โอ้โหสุดเหยียดใส่ฉันได้ไหมไหลเข้ามา
ยกสอง เอามงมาหลังโอ้ย
โอ้โหชน
เสกสรรเบรกไม่อยู่นะครับ
นะครับ ลูกมันล้นมาแล้วนะครับ
โอ้โหเสกสรรวิ่งมามงแล้วก็
ยอมปล่อย เบรก
ชนนิดชนตะข่ายนะครับฟาวนะครับ แต้มยังไม่ขึ้นนะครับ แต้มยังเท่ากันอยู่ที่7-7 ปักทั้งวันนะครับเจ็บคอตั้งแต่เมื่อคืน
7-8นะครับ
อยู่ที่
สุชาตินะครับเสิร์ฟที่ซ้าย
รามอินทรากลับที่สี่
มีเป๋
เปิดเข้าไปเอาเสกสรรมงยอด
นะตียอดลง
เอาแล้วฝั่ง
แต้มนะครับ
เจ้าบ้านนะครับขึ้นนำไปแล้วครับ 8-7 ตะกร้อกลมๆ 12 รูนะครับ
สุชาติบางนานี่ขยับขึ้นนำอีกครั้งครับเป็น 8-7 นะครับ
ตะกร้อไม่มีใสนะครับมีแต่คุณ ที่ขายน้ำว่าที่ขายอะไรก่อน เอาเปิดหนึ่ง
หน้าขวา
ยกสองเสกสรรมองแล้วปักเข้าไป
ลูกนี้เกือบมองนิดนึง ตัว
เรียบร้อย
ตีอยู่หลังทางด้านของพี่เตี้ยบ่อน้ำนะพี่เตี้ยบ่อน้ำนี่ก็ส่วนสูงนี่ไม่ถึง150นะประมาณ130กว่าๆนะครับสำหรับทางด้านของพี่เตี้ยบ่อน้ำนะครับ แต่ว่านะครับมีความคล่องตัวสูงนะครับ วิ่งเร็วนะครับแล้วก็มีความเหนียวแน่นด้วยนะครับ แต้ม7-8นะครับเกมเสิร์ฟเสกสรร
7-8นะครับผู้กองเปิดหนึ่ง
กลางกองไหลลูกนี้สุชาติ
ยกสองสุชาติมงไปโอ้ย
ตีไปโอ้โหลูกนี้เน็ตลงนะครับ สุดจริงๆนะครับเกมเข้าทำของพี่สุชาติหัวระเบิดนะครับ พามายืนรับ2คนนี้ก็ เกี่ยวยากนะครับ มงคมนะครับ
8-7
แต้ม8-7นะครับ
เอาเธอไปเสกสรรเปิดหนึ่ง
กองนะครับเสิร์ฟที่ซ้ายไป
ยกสองเอาเสกสรรว่าไงมงมาโดนหัว
เสกสรรไหลมาลูกนี้ ตีมาโอ้โหตรงหัวนี่ครับส่วนสูงได้เปรียบ
เอาแล้ว โอ้โหยกล้นอีกแล้วครับผู้กองนาฏ
ตีตรงหัวนะครับก้มรับหัวง่ายๆลูกนี้เรียบร้อยนะครับ
ปักเข้าไป
โดนสับจังหวะ2นะ
โอ้โหเจอหัวเตี้ยบ่อน้ำนะครับ
พี่เตี้ยหัวน้ำนะตีตัวไม่ได้นะเพราะว่าพี่เตี้ยตัวเตี้ยนะครับ
แต่ผู้กองนาฏยกล้นไปนะครับเสียหายเลย
ให้ยืนรับเลยนะไม่ต้องก้มให้ลำบากนะครับ
7-8 เอาเสิร์ฟมาเอาเสิร์ฟไม่ข้ามอีกแล้วนะครับ
อยู่นะครับ โอ้ลูกเสิร์ฟมาเกมเสิร์ฟ
เสกสรรสุดยอดใช่ครับเสกสรรต่อ 3-1 ครับในเหลี่ยมเสิร์ฟแปร
นะครับ
ข้ามหัวนะครับ แต่ตอนนี้เสกสรรแต้มตามอยู่ที่1แต้มนะครับ
แต้ม8-7 นะครับ
8-7 นะครับ เอาเสิร์ฟไปเอาเปิดหนึ่ง
สุชาตินะครับเสิร์ฟที่ซ้าย
ยกสอง
เสกสรรไหลมา
ปักเข้าไปเอาโดนแล้วเรียบร้อยไหมอยู่ที่สุชาติ
ตีมามีเกี่ยวได้อีกแล้วนะครับ ยอดเข้าไปพี่สุชาติหัวระเบิด
ปักเข้าไป
ตีไปตะก็ออกนะครับ
โอ้โห สนามเบลเลอร์เบล่านะครับสุชาติมงออกนะครับ
จังหวะนี้ก็พยายามที่จะมงไปหน้าขวาเสิร์ฟ
สุชาติคิดว่าจะตีหนีเสกสรรนะครับแต่ว่าตีออก
ทางมัน ออกนิดเดียวนะครับ
7-8นะครับ
แต้ม7-8อยู่นะครับเสิร์ฟที่มาหาพี่เตี้ยบ้างนะครับเปลี่ยนมุมเสิร์ฟบ้าง
เอาเสิร์ฟมาพี่เตี้ยเปิดหนึ่ง ยกเข้าไป
เอาจังหวะนี้ต้องแก้
ปักเข้าไปดูเรียบร้อยไหมเอาแล้วเสกสรรปักเข้าไป
โดนเกี่ยวไหลเข้ามา เสกสรรทับทองนะครับ
เอาแล้วครับแต้มไล่มาเท่ากันนะครับที่8-8
เจาะ เสมออีกครั้งหนึ่งเป็น8 เท่านะครับ
คู่นี้ชิงเงินรางวัลอยู่ที่ คู่นี้ชิงเงินรางวัลกันอยู่ที่ 10,000 บาทนะครับเฉพาะขาในนะครับส่วนขานอกนี่ราคาท่วมท้นมากกว่า5นะครับ
แต้ม 8-8 จี้มาเปลี่ยนมุมจี้บ้างนะจี้มาหาพี่เตี้ยนะเปิดไม่ดีก็ไม่ยก
5 หลักนะครับ เปิดหนึ่ง ยกสองอยู่ที่กอง เอ้าโมงออกเอาแล้วสุชาติโมงออกไป2 ลูก
ตอนนี้นะ จุดบอดมาฝั่งหน้าขวานะ
ตอนนี้ฝั่งเสกสรรขึ้นนำไปแล้วครับ9-8
ทางด้านเสกสรรนี่ช่วงต้นเกมนี้พยายามจี้ตัวทำแต่
คู่นี้ชิงเงินรางวัลกันอยู่ที่ 10,000 บาทนะครับ
ตอนนี้มาจี้ที่
ส่วนขานอก 50,000 บวกนะครับ
ตัวยกแล้วนะครับ จี้ด้านข้างนะครับ เอาละครับจะนิ่งพอไหมสลับเกมนี้สลับพี่เตี้ยบ่อน้ำ
คุณธนงเราอีนะครับสวัสดีป๋าอิ๋วดูแลสุขภาพด้วยนะครับขอบคุณนะครับ
มาโดนเจาะหลังแล้วนะช่วงท้ายเกมด้วยนะครับ ทางด้านของทีมชาติไทยนี่
เสียงอาจจะเพี้ยนๆนะครับเมื่อคืนปักกีฬามินทา
สันทับทอง
โหตะก็เสิร์ฟฟรีข้ามฟรีเสิร์ฟแปรข้ามฟรีเนี่ย
พลิกขึ้นนำเป็น
แอดมินภาคแบบ
เกมนะครับ
ปักกันไปปักกันมาเป็นชั่วโมงนะครับเสียงอาจจะแหบแห้งตั้งแต่เมื่อคืนนะครับ
แต้ม9-8นะครับเสกสรร
9-8 เอาเสิร์ฟมา
เสิร์ฟมาสุชาติเปิด
เปิดหนึ่ง ยกสองเอาสุชาติว่าไงปักเข้าไปเสกสรรเกี่ยวติด
ไหลลูกนี้ห่างตีไปโดนเกี่ยวเสกสรรพยายามยกเข้ามาตีจอ
เอายกเอายกล้นมาหรือเปล่า
โอ้
โอ้เอาเสกสรรฟาว
ฟาวอีกแล้วนะครับเบรกไม่อยู่
โอ้โหป๋าเตี้
นำ
ยบ่อน้ำอาศัยกินลูกฟาวนะครับ
ค่อนข้างจะเยอะ
แกถอยไม่ทันนะครับมองดูว่าเสกสรรจะฟาวตอนไหน พอเสกสรรบอกว่าฟาวเรียบร้อยเลยว่างั้น ป๋าเตี้ยบ่อน้ำแกถอยไม่ทันนะครับ
โอ้ย
ทักทายทั้ง66ท่านในเพจตะกร้อไฮไลท์มันๆนะครับอยู่ที่สนามสัมภพุทธบางนาหรือสนามป๋าพลคนเดิมนะครับ
แต้ม8-9นะครับ
8-9เอาเสิร์ฟไปเอาเปิดหนึ่ง
จี้ขวามีเป๋นะครับ
ยกสองเสกสรรปักเข้าไปโอ้โหปักออก
ไหลเข้ามาได้ไหม ตีออกเป็นแต้มนะครับ
เอาแล้วครับตอนนี้แต้มเท่ากันอยู่ที่9-9
ร้อยเป็น 9-9 ก็คู่นี้ยังมองไม่ออกเลยนะครับว่า ฝั่งไหนจะเข้าวินเพราะว่าตอนนี้เบียดไปเบียดมานะครับ
สมนึกพันเดชนะครับบอกว่าเก่งเสกสรรเรื่องชื่อชั้นนะครับ
นำผัดกันตามนะครับ ถึงช่วงท้ายแล้วนะครับสกอร์ยังอยู่ที่ 9-9 กองรับเสิร์ฟที่ซ้ายอีกครั้งหนึ่ง
9-9นะครับแต้มเท่า เอาเปิดหนึ่ง ยกสองเอาอยู่ที่เสกสรรปักเข้าไป เสกสรรทับทองก็เพิ่งจะเดินสายไปที่เมียนมานะครับ
นะครับ ท้ายเกมสุดๆนะครับ
ไป เตะแล้วก็ชิงเงินรางวัลที่เมียนมาเพิ่งจะกลับมาได้เมื่ออาทิตย์ที่แล้วนะครับ
ได้ขยับมาอีกครั้งหนึ่งไหม
แต้มเท่ากันนะครับแล้วก็คู่นี้เตะเกม12นะครับ
แต้ม9-9นะครับ
9-9เอาเสกสรรเสิร์ฟมา
โยงหลังมาหาพิสุชาตินะเปิดเอ้าเปิดหลุดได้แต้มนำอีกครั้งหนึ่งเป็น11
เปิดหนึ่งเ
10-9 นะครับโอ
อาแล้ว 10-9สุชาติเปิดหลุดนะครับเปิดไปข้างหน้าเน็ตนะครับผู้กองเข้าไม่ทัน
้ เจาะนะครับมาเจาะ หน้าซ้ายอีกครั้งหนึ่งนะครับเจาะทะลุที่ตัวทำนะครับ ที่สุชาติที่เปิดหัวไม่ดีนะครับ นำเป็น10-9แล้วนะครับ
เอาละครับตอนนี้เสกสรรขึ้นนำที่10-9
แต้ม10-9นะครับ
เอาเสิร์ฟมา
โยงหลังจุดพุมา
เอาเปิด เอายก
กองก้อนเข้าไป
ปักเข้าไปเรียบร้อย
ก็ได้มง เปลี่ยนเสิร์ฟนะครับ แต้ม9-10นะครับ
9-10นะครับ เอาเสิร์ฟไปเสกสรรเปิด
หน้าขวาข้างไม่ถนัด
ยกเอาแล้วเปิดห่างยกห่าง
นี้
เอาเปิดหนึ่ง
ตีศาสตร์ยาวมาโดนเกี่ยว
ยกสองอยู่ที่สุชาติ
ไหลเข้าไป
ปักเข้าไปโดนเกี่ยวโอ้โหยกเข้ามา
เกี่ยวได้นะเข้าหน้าซ้าย เสกสรร
เสกสรรโดนมาโดนเกี่ยวเอาแล้วผู้กองหน้ายกไปเสกสรรปักเข้าไปโอ้โห มาแล้วครับแต้มเท่ากันนะครับ
ต่อ10
10-10นะครับ
ตะกร้อคู่นี้นะครับ กลับมาเท่ากัน
โอ้โค้ชก็เยอะเหลือเกินนะครับ สนามสมมุติอยู่ตรงไหนครับ
สาขานอกนี่ถือว่า
ใช่ครับใกล้สำนักงานเขตอยู่ตรงข้ามกับไปรษณีย์บางนานะครับ
กองเชียร์
ถ้ารู้จักสำนักงานเขตบางนา
กันนะครับ
ถ้ามองเห็นตึกสีเทาๆฝั่งนู้นนะครับอยู่ฝั่งเดียวกันกับตึกสีน้ำตาลนะครับ อยู่ตรงข้ามกับไปรษณีย์บางนานะครับ ถ้ามาจาก
ต่อ10นะครับ
บางนานะครับเลย
หน้านะ
ไปรษณีย์บางนามานิดนึงแล้วก็อยู่ฝั่งซ้ายมือนะครับ
ได้
ปักเข้าไปเอาโดนเกี่ยวเอาแล้วอยู่ที่สุชาติ
ไหลเข้าไป
ปักเข้าไป เอาแล้ว
โอ้นำอีกครั้งหนึ่งขึ้นแท่นไปแล้วนะเป็นเดียวเกม
โอ้โหโดนแง่งของสุชาตินะครับ
เป็น11
ขึ้นแท่นไปเลยนะครับ11-12สนามนี้อยู่ตรงข้ามกับไปรษณีย์บางนานะครับ
เดียวเกม
ถ้ามาจากทางชลบุรีนะครับผ่านแยกบางนามาเข้าถนนสัมภวุฒินะครับ ไปรษณีย์บางนาจะอยู่ฝั่งขวามือสนามจะอยู่ฝั่งซ้ายมือเยื้องกับไปรษณีย์นะครับ มองดูจะเป็นตึกร้างของบริษัทฟิลิปเก่านะครับถ้าจำไม่ผิดนะครับ
เม็ดเดียวเกมนะครับ
เกมไม่เกมนะครับ11-10 เอาเปิดหนึ่ง
เสิร์ฟที่ขวาไป
ยกสอง เป้าเรียบร้อยโอ้ยังไม่เกมนะครับเสกสรรยังล็อกได้อยู่ นี่ครับกองเชียร์ท่านผู้ชมก็ยืนติดเส้นนะครับโอกาสที่นักกีฬาจะ หลุดมีเยอะนะครับถ้านักกีฬาแฟน FC หลบไม่ทันนะครับ
แต้มนะครับ
10-11นะครับเอาเสกสรรเสือมาเตี่ยเปิด
ที่มาหาทางด้านของพี่เตี้ยบอลน้ำ
กองยกเข้าไปอยู่ที่เจ้าสุชาติปักเข้าไปเอาโดนเกี่ยวหลังเท้าเข้ายกวิ่ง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  ไม่ทันแล้วครับ
ยังอยู่นะครับ เม็ดเดียวเกมนะครับ เซตพอยต์ครั้งที่2ของฝั่งทีมงานบางนานะครับ ปิดเกมลงมานะครับ
ครับเกมไม่เกมนะครับแมตช์พอยต์ครั้งที่2ของทีมงานเจ้าสนามบางนานะครับผู้กองหน้าสุชาติเตี้ยบ่อน้ำนะครับ11-10เกมไม่เกม
ฟองครับ
โอ้ยเสิร์ฟออกนะครับ
นะครับ
ออกไปนิดนึงนะครับออกมากออกน้อยก็ถือว่าออกนะครับ
นะครับ
10-11นะครับเสกสรรต้องไล่ให้ทันนะครับ
เสกสรรบ้างนะครับ
เอาเปิดหนึ่ง
ที่มาหาทางด้านของพี่สุชาติ
กองหน้ายกเข้าไปอยู่ที่สุชาติปักเข้าไป
นะครับ ถือว่ายกนิ่งนะสำหรับ
ทักทายทั้ง95ท่านนะครับเราอยู่ในเพจตะกร้อไฮไลท์มันๆนะครับฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้เพจด้วยนะครับ มีตะกร้อดีๆที่ไหนแอดมินจะตามไปไลฟ์สดให้ดูจนถึงสนามนะครับ ติดตามทางเพจไว้เลยนะครับ
11-10
11-10 เกมไม่เกม
เดียวเกมนะครับ
เปิดหนึ่งเอาแล้วเอายกไม่ยกห่างด้วย
ไหลเข้ามาเสกสรรตียาว
เอาโมงมากองหน้าเปิด
หน้ารับ
ยกอยู่ที่สุชาติเอายกล้น โอ้จบเกม กองหน้าสุชาติเตี้ยบ่อน้ำเอาชนะ
ของเจ้าถิ่นนะครับทีมงานบาง
เจ้าเสกสรรทับทองนะครับไปด้วยสกอร์ 12-10นะครับอย่างสุดมันนะครับขอบคุณนะครับขอบคุณป๋าบงเดชนาผู้สร้างขอบคุณป๋าโย่งเตาปูนนะครับ
อดีตทีมชาติไทยไปได้ด้วย
ผู้สนับสนุนเพจในการไลฟ์สดไม่ว่าจะเป็นค่าน้ำมันค่าเดินทาง นะครับขอบคุณนะครับขอบคุณทุกคอมเมนต์ทุกกำลังใจที่เข้ามาติดตามในเพจคู่ต่อไปนะครับจะเป็นอาท่าเรือต่อค่ายกันยาเฮานะครับเดี๋ยวแอดมินขออนุญาตตัดคลิปก่อนนะครับเดี๋ยวค่อยดูคู่ต่อไปนะครับ ขอบคุณทุกคอมเมนต์นะครับขอบคุณ FC ทุกท่านที่เข้ามาติดตามนะครับสวัสดีครับ